ภาวะนี้เป็นภาวะฉุกเฉิน หากได้รับการรักษาหรือช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว ผู้ป่วยก็อาจจะกลับมาปกติได้นะครับ สวัสดีครับ คุณหมอฟิลิปนะครับ เป็นคุณหมอเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการสังเกตโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน หรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาต เป็นโรคที่เกิดจากสมองขาดเลือดไปเลี้ยงเฉียบพลันครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่หลอดเลือดมีการตีบ มีการอุดตัน หรือมีการแตกครับ ส่งผลให้เนื้อเยื่อสมองถูกทำลาย จากนั้นก็มีอาการต่างๆ อาการที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ก็มีดังนี้ครับ 1. แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกเฉียบพลันนะครับ 2. แขนขาหรือลำตัวมีอาการชาครึ่งซีกครับ 3. มีมุมปากเบี้ยว พูดไม่ชัด หรือไม่สามารถพูดเป็นคำได้ครับ 4. มีการสูญเสียการมองเห็นเฉียบพลันนะครับ 5. มีการทรงตัวที่ผิดปกติ หรือมีการเดินเซ หรือมีอาการเวียนศีรษะเฉียบพลันครับ โดยอาการทั้งหมดที่กล่าวไปนะครับ จะเกิดขึ้นทันที หรือถ้าหากเกิดขึ้นตอนเรานอนอยู่ เวลาเราตื่นขึ้นมาก็จะมีอาการครับ หากพบว่าตนเองหรือผู้อื่นรอบข้างตัวเรามีอาการผิดปกตินะครับ เราจะต้องรีบพาไปโรงพยาบาล หรือโทรหาเบอร์ 1669 เพื่อเรียกรถพยาบาลมาครับ เนื่องจากอาการเหล่านี้จะต้องทำการประเมินโดยแพทย์อย่างรวดเร็วนะครับ จากนั้นจะต้องทำการเอ็กซเรย์สมองคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกว่า CT สแกน เพื่อแยกว่าเส้นเลือดสมองครั้งนี้เนี่ยเป็นอาการลักษณะของอาการตีบ ตันหรือแตกนะครับ ปัญหาที่มักพบกับประชาชนนะครับ คือเมื่อเกิดอาการเหล่านี้แล้ว มักจะรอดูก่อน เพื่อดูว่าอาการจะหายไปไหม ซึ่งเป็นการเสียเวลานะครับ เราควรจะต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุด ยิ่งเราทำการรักษาเร็ว ยิ่งมีโอกาสที่ผู้ป่วยจะกลับมาปกติมากที่สุดครับ หากผู้ป่วยมาในระยะเวลาที่เร็วเพียงพอนะครับ และไม่มีภาวะเสี่ยงต่อการเลือดออก แพทย์อาจจะพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือด ในกรณีที่อาการเกิดจากเส้นเลือดในสมองตีบหรืออุดตันครับ ดังนั้นหากท่านหรือคนรอบข้างนะครับ มีอาการดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะให้รีบพาไปโรงพยาบาลหรือโทรหา 1669 เพื่อเรียกรถพยาบาลอย่างรวดเร็วครับ